สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาประจานคนนะคะ ชื่อเฟซเขาบอกว่าอามนะนะคะ นี่นะคะเราก็ส่งรูปไปแล้วก็หวัดดี อามนะ ทักชื่อลายอีอีบอลนะคะ อ๋อจ้าปอหรือมอนะคะก็บอกตอบเราสิ แล้วก็โบกมือทักทาย แล้วก็บอกว่าส่งรูปให้ดูหน่อยม.5 อะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช่หรอขอดูหน่อยสิ น่ารักจัง ขอบคุณค่ะพี่ม.3 ค่ะ เราโกหกนะคะ ที่จริงเราอยู่ป.5 <laughs> ยังไม่ถ่ายนะคะ เอามา นะ นะนะนะขอร้องพี่คะไม่ต้องนะอันนี้เราอ่านนะคะ ค่ะ ไม่มีจริงๆ ไม่มีรูปหรอจ้า อันนี้เราส่งรูปเพื่อนไปให้นะคะ มีแฟนยัง เราทักวันนี้นะคะ แล้วเราก็อัดคลิปวันนี้ นี่ อัดคลิปวันที่19เดี๋ยวให้ดู เขาบอกว่า น่ารักอะ่ะ เราก็บอกว่ามีแฟนยัง เรื่องนี้ไม่ตอบนะ น่ารักอะ่ะ เพื่อนใช่ไหม จีบได้เปล่า เราก็ส่งไป
พี่คะ พี่หมายถึงเพื่อนหนูใช่ไหมคะ หรือหมายถึงหนู เรื่องนี้ที่พี่ว่าพี่ให้หนูแบบพี่ถามหนูมาว่า หนูมีแฟนยังนะคะ หนูขอยังไม่ตอบนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ หนูก็แบบกำลังทำงานนะคะ
นี่นะคะมันก็เป็นเสียงอย่างนี้นะ ไม่ได้ค่ะ แม่บอกว่าห้ามหนูมีแฟนค่ะ เธอไง ก่อนม.6 ค่ะ แล้วแม่บอกว่าให้หนูเป็น แล้วแม่บอกว่าให้ เป็นเพื่อนค่ะม.5 ก็ส่งเสียงไป
แล้วแม่หนูก็บอกว่าห้ามให้พี่โทรมาด้วยเพราะว่า
คลิปนี้มันยาว
พี่คะ เราแบบ
จ้านะคะ เราขอไม่เปิดคลิปอะไรอะส่งมา เย็นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะตอบเข้าไปว่า บ้าเปล่านะคะ เปล่า นะคะ บ้าเปล่าเนาะ แล้วแบบน่ากลัวมากคนนี้นะคะน่า แบบ โรคจิตอะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เราจะไปบล็อกเขานะคะ มันน่ากลัวจริงๆอะแบบ มันเหมือนกับ มันจะพิมพ์ไปในเฟซแล้วนะคะอ่ะ ไม่สิ ต้องเข้าไปในเฟซนะ ไปในเฟซในเฟซเร็วๆเร็วๆเร็วๆถ้าให้จะใส่รหัสเนี่ยจำรหัสตัวเองไม่ได้นะเนี่ย นี่นะคะเราก็จะบอกว่าชื่อเฟซของเราชื่ออะไรนะคะ วิไงจะใครล่ะ ก็สายย่อไงนะคะ ไปกันเลยอาร์ม อาร์มนะ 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 นี่อาร์มนี่ มาเลยมาเลยมาเลย ส รัก ตะเองนะกับอามนะเฮ้ยมีแฟนแล้ว ใช่ปะไม่ใช่นะ ของ น้องหญิงสายมั่ว <laughs> เอ้ยน่าจะมีแฟนแล้วอ่ะมันอยู่ม.5 นะ บล็อก บล็อกไปเลยอ่ะ กำลังล้มรายชื่อบล็อกมันไปเลย บอกว่า อาร์ม อยากรู้ว่าอาร์มชุติมาคืออะไร อะไรหรอ เฮ้ย ติดตามเลย ไม่เริ่มต้นอันนี้นะ คลิปนี้ยาวอะ ว่าทรงเธอมาคุยกับฉัน เฮ้ย ทำไมมันส่งมาได้เหมือนเดิมอะ ดูให้หน่อย สัก ทำไงดีมันส่งมาได้อ่ะเดี๋ยว ไปแล้วเอาใหม่ อำนะ เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้เลย นี่เลยถ่าย ได้ ไม่แหละ เราจะทำอะไรกับมันดี รู้แล้ว ไม่เอาแบบนี้ การบล็อกนี่บอกมันเลย บล็อกข้อความจากอาร์ม นี่ บล็อกข้อความจากมันเลย นี่ อาร์มไม่สามารถส่งข้อความหรือโทรหาคุณได้นี่แหละที่ต้องการ ออกไปเลย นี่ ดูสิมันแบบมันส่งมา บ้าเปล่าขอดู ไหนขอดูหินหน่อยที่มันบ้า มันบ้าเกินไปแหละ ทำไมฉันต้องสามารถตอบข้อความหรือบทสนทนาได้ เฮ้ย มัน ไม่มีใครเลย เดี๋ยวอามาอะไรนะ อาร์มแดน อาร์มสายดูดคือใคร อ๋อ อ๋อ คนอื่น นึกว่าใคร งั้นก็ ลองอาร์มเฉยๆสิ อาร์มแดนล่ะ ของใคร อ๋อ ไม่เจ้าของไม่ใช่ คันขาชิบหาย เฮ้ย มีจ้าสายย่อ โอ้โห ไปเลยจ้า ไปเลย นะคะวันนี้เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ